โอ้พี่น้อง โอ้ เป็นโลครับหลังนี่ อู้เลิกเลิก โอ้ ปลาเก่งไงครับ อู้ ปลาขาวอีไทยล้วนๆเลยครับนี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมือนี้ มือนี้พาพี่น้องมาหา ยามตุ่มครับผม เป็นตุ่มปลาขาวเนาะ เปลี่ยนแนวบ้างครับมือนี้ อู้น้ำมาครับพี่น้อง ทรงคือน้ำไหลครับตอนนี้ ตะกี้บ่าวอีสานมาใส่อยู่ดอนดอนนี่บ่อนได้ท่วมนะครับนี่ มือนี่ท่วมครับ โอ้สิหาตุ่มพอบ่ล่ะครับ มือนี่ ก็ใส่ไว้หลายมือแล้วครับก็ยาม ไปหลายรอบแล้วครับ แต่บ่มีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเที่ยเนาะ มือนี้นี่สิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ใส่ตุ่มประมาณ สี่หาหลังครับ เดี๋ยวมายามให้เบิ่งนะครับผม ใส่ไว้นี่เนาะนี่ โอ้น้ำไหลดีว่ะ ทรงคือน้ำไหลครับเพราะว่า มันเป็นไหลๆไหม แล้วน้ำมันขึ้นแห้งครับนี่ บ่แม่นสิได้กู้ครับ ถ้าน้ำมาแห้งก็สิเอาบ่ได้อีกแล้ว วังสองสามมื้อบางหันฝนตกเนาะครับ ตกแห้งครับผมตกเบิดมื้อเบิดเว้นครับ น้ำขึ้นครับ เอ้าลุ้นเบิ่งครับพี่น้องบ่เว้าหลายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ ติดตามครับผม โอ้พี่น้องเบิ่งครับปลาเขามูครับเบิ่ง มูบักใหญ่เลยครับ ฝากดอนแหนดอนนี่ไปครับ ยุบยับยุบยับ อุ้ยน้ำไหลอีหลีตัวนี้แม่ แสดงว่าน้ำมาแล้วครับ สงสัยสิได้ใส่อีกจักมือหนึ่งใส่ไว้เบิ่งก่อน เพื่อถือดีครับ เอ้าติดตามมั้งครับผม หลังแรกอยู่นี่ครับ หลังนั้นเอาไว้ก่อน ไปนี่ครับ โอ้พี่น้องน้ำเพียงคอแล้วครับโอ้ สงสัยสิได้ใหญ่ครับ หลังนี่ อู้เลิกเลิก เมื่อกี้น้ำเพียงหน้าเอิกเด้ครับนี่ สวัสดีพี่น้องน้ำเด้อครับผม ได้ล่ะ ตุ่มคือบ่เห็นล่ะ อู้น้ำมาตัวนี้พี่น้อง อู้ อู้มีอยู่ครับ สี่หาตัวครับผม นี่ครับ มีอยู่ครับ บ่หลาย น้ำมันลึก ง่ายครับ นี่ครับพี่น้องหลังแรกครับ มีอยู่ หกเจ็ดตัวครับกับปลากระแยงหน่อยสองตัว เป็นปลานี่เนาะ นี่ครับตุ่ม เป็นแบบนี้ครับนี่ ตุ่มบ่าวอีสานเฮ็ดเองครับ โอ้สัวสีเฮ็ดได้ครับพี่น้องสัวปลาสีเขาให้ครับ บอกย่างยากครับผม ต้องได้สอบถามอาจารย์เพิ่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานใส่เครดิตเพิ่นเนาะ <laughs> ออกไปแล้วตัวหนึ่ง คือ อาจารย์เต๋านะครับตุ่มแตกครับเป็นผู้บอกสูตรง่าครับนี่ เฮ็ดจังไดปลาจังสีเขานะครับ นี่ครับ ก็โทรศัพท์ไป สอบถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกครับเพิ่นบ่แพงวิชาเนาะ ต้องให้เครดิตเพิ่นนำนะครับผม จังใดก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับผมที่เฮ็ดให้บ่าวอีสาน ทำวิชานี่สำเร็จครับ เฮ็ดเองที่แรกก็เบิ่งจาก YouTube เนาะมันก็บ่ชัดเจนครับผม บ่แน่ชัด ใส่อยู่ประมาณเกือบสิบเที่ยครับ บ่ถือครับแม่นถือก็ถือทีละตัวสองตัวเนาะ บาดนี้ก็ บ่ได้แล้วครับว่าสิยอมแพ้บัดนี้ก็เลยโทรไปถามอาจารย์เพิ่น อาจารย์เพิ่นก็บอกครับ แล้ววันนี้ก็เลยได้รู้ครับสูตรง่าเนาะ ก็เฮ็ดยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สัวสิได้ครับสัวสิเข้าให้เอ้าเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บก่อน เดี๋ยวหลังนี้น่าจะใหญ่ครับมันลึกแล้ว น้ำมันไหลครับมามือนี่ ตะกี้มันบ่ไหลเด้ครับน้ำน้อยๆตะกี้ปุ่นน่ะปลาเขามั่ว มันคือบ่มาเขาตุ่มอ่ะ น้ำมาแล้วครับบาดนี้ พี่น้องหลังที่สองครับมอง โอ้น้ำลึกน้ำลึก เห็นบ่ล่ะตุ่ม ตะกี้น้ำเพียงแอวครับมอง โอ้มันจะใส่บ่ล่ะ โอ้เพียงพอแล้ว โอ้ โอ้ สามตัว มีปลาอีเก่งสามตัวครับพี่น้อง บ่ค่อยถือครับน้ำมันขึ้น โอ้บ่แม่นสิได้กู้เมียบ้าน แบบนี้ นี่ครับพี่น้อง มีอยู่สามตัวครับปลาอีเก่งครับ นี่ครับ เอาเก็บกันครับผม นี่ครับพี่น้องปลาอีเก่งเนาะ สามสี่ตัวครับ นี่ครับ นี่อันนี้หัวแข็ง อีเก่งหน่อยครับ นี่ครับ ข้างหลัง พอเด็ดปิ้งครับ บ่ถือครับ ปกติมันถือหลายกว่านี้ น้ำมันมาครับผม เอาเก็บก่อนครับผม ไปหลังต่อไปครับ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้น ขึ้นจ้างลึกครับ กำลังใส่มวนมวนไหม น้ำมาสำ พี่น้องลึกลึกลึก โอ้ เชี่ยนี่ก็พันมัน ได้ มีดินอยู่ครับ หลังนี่ อู้เลิกเลิก อืม สิบกว่าตัวอยู่พี่น้อง หลังนี่ นี่ครับ เดี๋ยวย้ายตุ่มกันแซวสะละมือ ครับ นี่อยู่ครับ ปลาอีเก่งแน่ปลาขาวอีไทยแน่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะหอดสิบบ่บ่หอดจน เก่าโตครับปลามันสิบ มีปลาเก่งสองครับปลาขาวอีไทยตัวหนึ่งเนาะ ฮะตอนนี้ก็พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับ ปกติอันนั้นมันถือดีกว่านี้อยู่ครับ สงสัยเป็นน้ำหนามมาครับปลามันบ่สนใจกินเหยื่อครับ แต่ก็ใส่ไว้เบิ้งคือเก่าแล้วครับ นี่เนาะ อ่ะ เหลืออีกสองหลังพี่น้องเดี๋ยวพาไปรุ่นต่อครับ ฝ่าวเบิ้งฝ่าวเก็บมันครับผม ฝ่าวใหญ่มองครับ โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นแห้งครับผม ตอนใส่น้ำอยู่พุ่นเลยครับเมื่อก่อนนี่ เพียมาหอดพี่แล้วครับ โอ้ยนอนแกงมาบูหูครับ แต่มันก็ไหลค่อยๆแหละครับ ไหลค่อยๆเอื่อยๆ เดี๋ยวเด้อครับหาหมองตั้งกล้องจะเข้ากันครับผม พี่น้อง เป็นเหยื่อใบใหม่เด้อครับอันนี้หลังนี่ บ่รู้ว่าสิคือป่ะครับ โอ้ยน้ำเพียงแอวครับตอนใส่ เพียงข้อครับ คือเงียบแท้ โอ้พี่น้อง โอ้ย เป็นโลครับหลังนี่ เหยื่อใบไม้ครับผม ปลาอีไทยล้วนๆครับ เบิ่งเอาโลดครับ สุดยอดสุดยอด สักครู่พี่น้องสักครู่น้ำลึกครับ สิได้ง่ายขึ้นไป โอ้ยเหยื่อใบไม้ครับตัวนี้ บ่แม่นเหยื่อห้ำครับ หมู่ที่ยามมาสามหลังนั่นเหยื่อห้ำนะ โอ้ ตุ่มเร็วเลยครับ ยกขึ้น เขาเด้อพี่น้องเอ้ย ทายผู้เดียวครับลำบากแน่ อู้พี่น้องเอ้ยดอกนี่ มวนเลยครับแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับปลาอีไทยล้วนๆครับ อันนี้เป็นเหยื่อ ใบผงชูรสนะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานมีตัวอย่างให้เบิ่ง เขาหลายครับรอบนี้ สงสัยสิตื่นน้ำครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย เบิ่งครับ ผาขาวอีไทยล้วนๆเด้ครับนี่ นี่ก็แม่ใหญ่ๆนะครับ อู้ ยางจังครับพี่น้อง นี่ อืม แม่นเลยครับเนาะ โอ้ เอา เก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับเป็นเหยื่อห้ำครับผมบ่ฮู้สิคือบ่ แม่นน้ำท่วมแล้วบ่ เอา เก็บก่อนครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะ ใบผงชูรสครับ เชื่อว่า พี่น้องหลายท่านน่าจะรู้เนาะ นี่ครับ บ่าวอีสานเอามาฉีกเป็น ให้มันขาดขาดแน่จักหน่อยครับ หรือเอาใส่นะครับผม ใบผงชูรสครับ ก็อันนี้บ่าวอีสานต้องให้เครดิตของช่อง บ่าว อาเกยนะครับผมช่องเพิ่นครับอาจารย์เพิ่น ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาใบละหุ่งเทศดอกครับเพิ่นบ่ได้เอาใบผงชูรสดอก มานี่เราก็ผมก็ไปเจออีกอาจารย์ท่านหนึ่งครับอันนี้จำชื่อช่องบ่ได้แล้วครับเห็นแต่โดนเนาะ เพิ่นเอาใบผงชูรสครับใส่ครับ มันเข้าเนาะปลาอีไทยครับผมก็เลยเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าละหุ่งเทศนั่นบ่าวอีสานเฮ็ดแล้วบ่ได้ผลครับบ้านบ้านบ่าวอีสานเนาะ บ่ได้ผลครับ ใส่สองคืนครับ แต่อันนี้ใส่สองคืนคือกันได้ผลนะครับ ใบไม้นี่ต้องต้องสองคืนนะครับพี่น้อง ถ้าคืนเดียวบ่เข้าเลยครับ ต้องถ่ายใบไม้เปื่อยครับปลาจังสิเข้าครับผม เอ้านี่ครับใส่บักหลายครับ มันยังเข้าหลายนะ จนเครื่องตุ่ม เอ้าเดี๋ยวบ่าวอีสานใส่ไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวร้อยอีกแล้วครับหลังนี่ มีดินอยู่ครับพี่น้อง อู้ลึกลึก โอ้ ปลาเก่งไงครับ สี่หาตัวครับ เหยื่อห้ำนี่ถือแต่ปลาเก่งนะครับพี่น้อง ครับ ปลาเก่งครับนี่อู้ สุดสุด สี่หาตัวครับ เขาว่าหลาย กินเหยื่อเบิดก่อน ครับ เห็นบ่เนี่ย อ๋อแก้วแก้ว สุดจริงสุดจริงนี่หลังสุดท้ายก็ยังหมานครับ ว่าจะสิบ่หมานซะแล้วครับ โอ้บ่าวอีสานเสียงใส่ไว้เด้อครับนี่ บ่รู้ว่ามามือหลัง น้ำสิขึ้นฮอดปานใดนะครับ ใส่ถิ่มไว้ซื่อๆครับ ย่านจะขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ คือสิได้มุดกันคักอยู่แหละ ปลาเก่งครับ หลังนี่สี่ตัวงาม กับ ปลาขาวสอย สองสามตัว ปลาอิไทย โอ้ปลาอิไทยครับปลาขาวสอยตัวเดียว เอ้า เนี่ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ไว้ได้ส่ำใดนะครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งผลงานที่ได้ครับผม นี่ครับ ถือว่าโอเคครับปลางามๆครับผม ปลากระไทยปลาอีเก่งครับปลากระกลาง ปลากระมังนะครับ กับปลากระปลาอีไทยนะปลาสร้อยนกเขา ตัวใหญ่นะครับนี่ อ๋อสุดยอดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสองสองโลกว่าๆครับ ได้ครับ เกือบสามนะครับนี่กันบัวหอด หนักอยู่ครับ ปลาตัวงามเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวอีสานสิกลับแล้วครับผม น้ำขึ้นครับโบหูครับ ตอนใส่กับน้ำเพียงหน้าเอิกเนาะ ตอนพยายามน้ำเพียงคอครับผม เหมือนน้ำมันไหลครับ เพราะว่ามันขี้เงียมันไหลค่อยๆครับเอื่อยๆ แล้วก็พวกแหนครับลอยอยู่ ฮะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งมือหลังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ บ่าวอีสานก็ขอบคุณนะครับอาจารย์เต๋านะครับผมอีกครั้งหนึ่งที่เพิ่นบอกสูตรงาครับ บ่าวอีสานถึงหูครับ เรามาใส่แล้วปลาก็ถึงเขานะครับผม ใส่มาสิบเทียแล้วครับผมบ่าวอีสานปลาบ่เขาเทียเนาะ เห็ดหมูมัวครับ นี่ ตัดสินใจโทรถามอาจารย์เพิ่นเนาะก็นี่แหละครับ ผลงานที่ใดครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับแล้วก็มีอาจารย์หลายๆช่องนะครับผมที่บ่าวอีสานเขาไปเบิ่งก็ ขอบคุณอาจารย์เพิ่นนะครับอีกอาจารย์หนึ่งก็ ช่องอาเกยนะครับผม ตุ่มบ่าวอีสานก็เฮ็ดทรงเดียวกันกับของเพิ่นนะครับผม จังใดก็บ่ว่ากันเนาะ <laughs> อาจารย์ขอบคุณหลายๆครับผม ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขอบบุญขอบคุณนะครับผมที่เขามารับชม จนว่าจบคลิปนี้ครับผม ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไปพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ